การ
อืม
ลุยมาละ
อ่า
กระสานต้านเซ็นเลยไหมฮะ
ครับถูกมองว่าจะไปโยกย้ายขุนทหารจะไปปลดทหารเขาออก
เออ เสร็จเลย
ก็แตกฮือเลย
แต่คือในบ้านพิษ
ครับ
คนละทิศคนละทาง
ก็พลเอกชาติชายอาจารย์สุรเกียรติถูกจับควบคุมตัวไว้ผมไม่รู้จะช่วยยังไงไม่ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะฮะเวลานั้นสภาก็ไม่
แต่อาจารย์เองไม่โดนจับใช่ไหมนั้น
ไม่ได้โดนครับครับ
เห็นบอกไปแอบก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนที่ใกล้ไกลหรอกไปอยู่บ้านคุณพ่อดรสุรเกียรตินั่นแหละ
นั่นแหละครับ คือส่วนหนึ่งก็ไปปลอบใจท่านด้วยนะฮะลูกชายท่านก็มีอยู่คนเดียวนะหายไป
โดนจับไปแล้ว
อยู่ไหนก็ไม่ทราบอย่างน้อยเราก็ไปอยู่ตรงนั้นเพราะเราจะได้อยู่ปรับทุกข์ปรับทุกข์ปรับสุขกับท่านด้วยนะครับ
เออ อืม
แล้ววันหนึ่งผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า เฮ้ยเอ๊ะเขาบอกว่าการบวชเนี่ยได้กุศลหนักหนา
อ๋อ
และอยากจะบวช นอกจากบวชให้พ่อแม่แล้วก็บวชให้กับคณะของท่านชาติชายและที่ปรึกษาที่ถูกจับ
ก็เลยบวชซะเลย
ก็เลยตัดสินใจบวช
บวชที่ไหนฮะ
ไปบวชที่อุบลวัดสุปัตตนาราม
อ๋อ บวชนานไหมครับ
ทีแรกจะบวชพอเป็นพิธีสักเจ็ดวันสิบวันแต่บวชแล้วชักสนุกเลยอยู่ยาวขึ้นอยู่เกินเดือนสี่สิบกว่าวัน
ครับ เออ สึกออกมาก็ไปเรียนฮาร์วาร์ด
ครับ
ปริญญาโท
ปริญญาโท
ทางด้านกฎหมาย
ทางด้านกฎหมาย
ระหว่างประเทศ
กฎหมายเศรษฐกิจระหว่างประเทศ
สาขาเดียวแบบเดียวกับที่อาจารย์โป้งเหน่งท่านจบออกมานั่นแหละ
เดินตามรอย
เดินตามรอยท่านอาจารย์ผู้พี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เรียนอยู่นั่นปริญญาโทกี่นานแค่ไหนครับ
เก้าเดือนครับ
เก้าเดือนก็จบออกมา
เก้าเดือนก็จบออกมา
เกียรตินิยมด้วยหรือเปล่าฮะ
ได้ในหลายวิชาอาจารย์เขียนจดหมายมาบอกคราวหลังว่าคุณเนี่ยได้เป็น top ห้าเปอร์เซ็นต์ของรุ่น
อ๋อก็ถือว่าก็ดีใช้ได้
ก็ก็ดีใจแล้วครับว่าเราไปเรียนแล้วก็ไม่ได้ขายหน้าคนอื่นเขา
อ๋อครับแล้วมายังไงจับพลัดจับผลูมาอยู่พรรคชาติไทย
กลับมาเนี่ย อาจารย์บอกให้มาช่วยบ้านเมืองผมก็มาถึงปรากฏว่าตอนนั้นบ้านเมืองสงบละ
ต้องอยู่นะฮะตอนนั้นเนี่ยเอ่อต้องไม่ลืมว่าพรรคชาติไทยเนี่ยมีหัวหน้าพรรคชื่อพลเอกชาติชายก่อนที่จะยึดอำนาจนะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก่อนจะมาตั้งพรรคชาติพัฒนาอืม
พอหลังการยึดอำนาจท่านก็ไปออกเป็นชาติพัฒนา
ใช่
ตอนนั้นท่านบรรหารเนี่ย
ประมาณประมาณยังเป็น
ท่านบรรหารยังเป็นเลขาธิการพรรค
ครับท่าน
ท่านประมาณเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ
ตอนนั้นกลับมาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
เอ่อ
กลับมาเนี่ยก็กึ่งๆว่างงานอยู่สักพักหนึ่งอาจารย์สุรเกียรติบอกว่าไปเป็นอาจารย์เถอะ ไปไปสอนหนังสือกันผมก็ไปผมก็ไปสอนหนังสือที่รามคำแหงภาควิชาปริญญาโท
อ๋อ ครับ
นิติศาสตร์นะครับสอนอย่างนี้อยู่หลายปี
อืม อ๋อไม่น่าเขาเรียกอาจารย์เออาจารย์เอก็ตรงนี้
มันก็ไม่เริ่มตรงนั้น
นอกจากเพื่อนที่จุฬาเรียกมาก่อนอันนี้คนทั่วไปเรียกอาจารย์
ตอนนั้นเรียกพ่อแก่ เรียกพ่อหน้าแก่
ที่เรียกแค่ว่าที่สอนตรงนี้ที่สอนที่กฎหมายปริญญาโทที่รามและเห็นเอกชนด้วย
ครับ ครับมามาไล่รังสิตเขาอยากจะได้อาจารย์ที่ไปสอนกฎหมายที่เป็น
อืม
พูดสอนเป็นภาษาอังกฤษให้
อ๋ออินเตอร์
โรงเรียนภาควิชาอินเตอร์
ภาษาภาคอินเตอร์อ๋อครับ
ครับก็ไปสอนที่นั่นด้วย ตอนนั้นก็ได้ความเป็นอาจารย์ขึ้นมาในระหว่างนั้นเอง
อ๋อตอนนี้เป็นอาจารย์เต็มตัวเลยเต็มที่เลย
เป็นอาจารย์เต็มตัวเลย
ก่อนจะเข้าสู่วงการการเมืองเต็มตัวเหมือนกัน
ครับผม
ตอนปีไหนนะครับ
ตอนที่ปีสามเจ็ด ผมเพิ่งแต่งงาน
อ่า ตอนนั้นคุณบรรหารขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคแล้วสิครับ
คุณบรรหารกำลังจะขึ้นเป็นหัวหน้าพรรค
อื
ก็เลยติดต่อมาที่อาจารย์สุเกียรติเพราะคุณท่านคุ้นเคยกับอาจารย์สุเกียรติตั้งแต่สมัยอยู่บ้านพิษณุโลก
ม อ๋อใช่ใช่ก็ทีมพรรคชาติไทยด้วยกันอะไรด้วยกัน
ตอนนั้นท่านบรรหารเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยก็มาดู ใช่ครับก็มาชวนอาจารย์สุเกียรติว่าช่วยตั้งทีมวิชาการให้ท่านบรรหารหน่อย
อืม
จะชวนอาจารย์สุเกียรติไปอาจารย์สุเกียรติก็โทรมาหาผมบอกว่า เฮ้ยมีงานทางด้านวิชาการ
ครับ
ผมเป็นคนสนใจงานว่าวิชาการที่เกี่ยวข้องกับการเมืองไปทำไหม
อ๋อก็เลยเข้าไปทำ
ก็เข้าไป
ก็เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการพัฒนาสังคมเขาเรียกเป็นรัฐมนตรีเงาได้ไหมฮะ
ครับ ครับ โอ้ไม่ไม่ใช่เลยครับห่างไกลห่างไกลครับห่างไกล
อ้าวก็เป็นเบอร์สองรองจากรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงนี่แหละครับตามถ้าเกิดเทียบขั้นตามลำดับกฎหมายเลยนะฮะ
ครับ แต่ก็แต่ก็เป็นสิ่งที่
ถ่อมตัวเล็กน้อยนะถ่อมตัวเล็กน้อย
จะ
โอ้โหก็คุยกันเนื้อหาสาระด้วยนะครับแหมเจาะลึกไปถึงชีวิตแล้วก็การทำงานอาจารย์เอซะด้วย
ครับ
แต่ว่าส่วนตัวส่วนตัวยังมีให้เรื่องให้เจาะอีกครับมีเรื่องให้ล้วงอีกเยอะเลยนะครับนี่เฉพาะสองห้องที่เหลือครับพ่อแม่พี่น้องห้องอะไรครับอาจารย์เอครับ
ก็ ห้องนอนใหญ่นะครับแล้วก็ห้องของลูก
โอ้โหห้องนอนนะครับ ห้องคุณลูกครับน้องปันนะฮะโอ้นี่วันนี้อยู่ไหมฮะเอาไว้มาถ่ายในวันเสาร์
น้องปัน อยู่ครับ เข้าใจว่าตื่นแล้ว
ครับเดินแล้วได้ยินเสียงแว่วๆนะครับเดี๋ยวค่อยเคาะเคาะเคาะเลยนะครับเอ๊ะเดี๋ยวใส่เกงนะน้องปันโอ้โหเปล่าเพิ่งตื่น
ครับ เอาเข้าไปได้หรือยัง
ติ๊งนอง อ่า อ๋ออ้าวสวัสดีครับ
ภรรยาผมครับ
อ๋อคุณนุช
คุณนุช
อ๋อภรรยาอาจารย์เอนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อน้องปันสวัสดีโอ้โหหัวฟูเพิ่งตื่นนะครับเนี่ยเอ็มโลผมมาหรือเปล่าครับคุณนุชครับ
แล้วก็น้องปัน
เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายฮะเนี่ย
นั่นผู้ชายครับ
อ๋อ
เด็กชายปัน
โอ้โหปันนี่แปลว่า
ปันเสียงเนี่ยก็คือว่าแบ่งปันนั่นเองแต่สะกดปอปลาแม่นอากาศนอนเนนนอนเนนกาลันแปลว่าตำราแปลว่าหนังสือ
โอ้โหนี่
เพราะคุณพ่อชอบ
อนาคตเป็นนักวิชาการแน่นอนเลย
หนังสือ หวังว่า
เจ้าหาเนี่ย อ๋ออันนี้อันนี้มีอีกลูกอีกคนนะฮะ
อ่านี่ลูกสาว
อีกตัวอีกตัว
ครับนี่ลูกสาวอ้าวอุ้ยดุจังเลยลูกคุณนาย
โอ้โหดูเหรอโอ้เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
ฮะ นาย
โอ้โห
เฮ้ยเขาห่วงพ่อ
ดูสิ ห่วงมากเลยนะ
ห่วงพ่อแม่เขา
ค่ะ
ฮะเฟยเฟย
อ๋อ อ๋อชื่อหนูไฟเฟ
ฮะ ครับ
ยอย่าดูนะ
เห็นตัวอย่างนี้เนี่ย
อย่าดูนะ
ฮะเขาห่วงที่
โอ้โหนี่เห็นบอกเป็นตัวโปรดประจำบ้านเลยแหละครับ
ครับ
โอ้โหมากเลยค่ะ
เป็น
แล้วฮะคุณนุชครับ
มากเลยค่ะ สุดที่รักของคุณพ่อเขาเลยค่ะ
แล้วฮะ
ค่ะพอๆกันเลยนะคะเข้ากัน
อ๋อแล้วฮะอ๋อนี่สรุปแล้วมีลูกสองเหรอฮะ
มีลูกสอง
อ๋อใครที่เข้าใจมีลูกหนึ่งไม่ใช่นะครับมีลูกสองอันนี้ลูกจริงๆ
นั่นลูกจริงๆอ่าอีกแบบหนึ่ง
อันนี้ ลูกจริงอีกแบบ โอ้
คือเลี้ยงเขามาก่อนแล้วค่อยมามีลูกทีหลัง
อ๋อครับ
ครับ
เนี่ยนี่อันนี้ทำเจ้าของคลั่งไคล้อะไรลงในขนาดเห็นบอกต้องพกรูปถ่ายติดกระเป๋าสตางค์นะฮะอาจารย์เอฮะ
อ่ามีเลย
โอ้
โอ้ ชอบเสียงดังๆชอบเสียงดัง
อ๋อนี่ โอ้โหนี่เห็นไหมครับนี่เอามาจากกระเป๋าสตางค์อาจารย์เองเลยนะครับโอ้โห เอ้มีรูปมีรูปรูปปั้นมาเนี่ย
ยังไม่ได้ยังไม่มี
ยังไม่ถ่ายเมียรูปเมียรูปไฟไฟนะ โอ้ครับโอ้ในห้องนี้ก็เป็นห้องน้องปันนี่แหละฮะ
ขอบคุณฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ก็เป็นบอยเจ้าเฟยๆอยู่บ้านกันเป็นคุณนายเลยครับอาจารย์เอครับ
เขามีนิสัยของเขาอย่างนั้นจริงๆหนึ่งขี้น้อยใจและสองถ้าไปนั่งเนี่ยจะเขาจะนั่งอยู่ในที่ที่สูงที่สุดที่เด่นที่สุดเสมอ
อ๋อ อ๋อเจ้ายศเจ้าอย่างด้วยนะเนี่ย
พอเจ้ายศเจ้าอย่าง
คนรุ่น
ใช่
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ฮะ
ถึงได้ฉายาคุณนายไงคะใครๆ
อ๋อ
ฮะ
ก็เรียกคุณนาย
แล้ว
เดี๋ยวเรียกคุณนายคุณนาย
ฮะ แล้วใครจะไปใช้เขาเนี่ยไม่ได้ผมก็ใช้เขาไม่ได้นะฮะ
แล้ว แล้วฮะ
สั่งให้ทำอะไรไม่ทำหรอก
โอ้โหนี่มันถ้าจะเอาใหญ่นะคุณนาย อ๋อก็เลยเลี้ยงเขาอ่ะก็สนุกเพลิดเพลินเลยนะฮะ
ฮะ ฮะ
อืมเพราะทั้งคู่นี่ชอบเลี้ยงสัตว์เหมือนกันเลย
แต่เขา ชอบเลี้ยงสัตว์ทั้งคู่
เห็นบอกคุณนุชนี่ก็ไม่เบา
เนี่ยรายนี้เขาก็เลี้ยง
ถึงขนาดคุยกับมันเลยคุยกันรู้เรื่องเลยฮะ
เขาเป็นคนคุยกับสัตว์
แล้วคุณนุช
ชอบค่ะเขารู้เรื่องนะคะจริงๆ
เดี๋ยวลองคุยให้ดูหน่อยได้ไหมครับคุยยังไงครับผมอยากจะเห็นเหลือเกิน
คุยคุยกับเขาแล้วเขาก็จะมองใช่ไหมครับลูกใช่ไหมครับไปไปครับบางทีก็จะเวลาคุยกับเขาเขาก็จะเอียงหน้าเอ๊ะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
คือมีนะคะคุยกับเขาได้เขารู้เรื่องว่าเขาเราแสดงสื่อให้เขาว่าเราโกรธเขานะตอนนี้นะเขาทำไม่ถูกนะ
อ๋อ
เราชอบใจเขาก็จะยิ้มเลยล่ะค่ะ
ก็คงรู้ภาษาแต่เพียงแต่ว่า
นะ
ค่ะ
มันพูดไม่ได้เหมือนคน
ค่ะใช่เขาจับได
ครับ
เออ้
จับได้เหมือนกันยิ่งจับตอนวิกฤตยิ่งได้
โอ้ ยิ่งอาจารย์เอนี่ยิ่งลึกเลยกับเรื่องสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับ
โอ้โห
ถึงขนาดบอกว่าเฟยเฟยเนี่ยคือสื่อ แห่งอะไรฮะดวงวิญญาณเลยป่ะฮะความผูกพันของสองคนเลยป่ะฮะ
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้น แต่แต่เฟยเฟยนี่เป็นเป็นเป็นเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งเป็นสื่อที่ทำให้เราคุยกันเองได้สนุกด้วย
เออฮะ
คือคุยเรื่องของเขา
งง
แล้วบางทีวิธีที่จะ
คุยผ่านหมาฮะ
คุยผ่านหมาหมายถึงว่าบางทีเราอยากจะ
เออ
บางทีเราอยากจะโรแมนติกบอกบอกรักบอกห่วงเขาเนี่ยเราก็คุยกับเฟยเฟยเสียงดังๆนิดนึง
เออ
เขาก็กำลังโหนสงสัยแต่เขาก็ฟังไปด้วย คือจริงๆบางทีก็เขินเขินนะไม่ได้บอกตรงๆแต่นั่งบอก
เออ อ๋อ อ๋อบอกรักนะเฟยเฟยแต่ไม่ใช่รักเฟยเฟยนะรักคุณนุชเขานะ
เอ่อจริงๆก็บอกว่ารักเฟยเฟยนั่นแหละแต่ว่าเขาก็รู้ว่าความหมายคือรักครอบครัว
แล้วเวลางอนฮะ คุณนุชงอนเฟยเฟยไปบอกเจ้านายเถอะครับ ให้รีบให้รีบมาง้ออย่างนี้อะไรมีวะ
แต่ก็ดีนะครับตั้งแต่รู้จักกันมาจริงๆนุชกับผมเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่เรียนมัธยม
อ๋อนะฮะ
ที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยรู้จักกันตั้งแต่ม
อ๋อ
สี่
อ๋อ
เห็นบอกเรียนห้องเดียวกันเลย
ห้องเดียวกันเลย
แล้ว
ห้องเดียวกัน
โอ้
ใช่ค่ะ
เลย
กรรมเทศนี่เล่นตลกดีนะฮะ
ฮะก็ผมว่าเขารู้จักกันมาแต่งงานมาเก้าปีแต่รู้จักกันมายี่สิบปี
อ๋อโอ้โหยาวนานมากเนี่ย
ยี่สิบปีนี้เนี่ยก็
ใช่
ก็ก็
ตั้งแต่วัยรุ่นเลยแหละวัยใสวัยโจเลย
ใช่ครับ เราก็จะจะเห็นเห็นอุปนิสัยกันมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ไม่เคยทะเลาะกัน
แล้วฮะ
เขาเป็นคนใจเขาเป็นผู้หญิงใจเย็น
โอ้ยี่สิบปีไม่เคยทะเลาะกันเลย
ไม่เคย
โอ้เดี๋ยวนะคุณคุณนุชนี่เป็นคนที่ไหนฮะคนกรุงเทพเลย
ไม่เคยขึ้นเสียง
คน
หรือเปล่าครับ
เป็นคนยะลาครับ
ยะลาค่ะ
โอ้โห
ใต้สุด
ใต้สุด
ใต้สุดแดนสยามแล้วพูดถูกหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
อยู่ยะลาอยู่ในที่เบตงหรือในอำเภอเมือง
<laughs> อยู่ยะลาค่ะ อำเภอเมืองค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
อำเภอเมืองค่ะแต่ไม่พูดใต้ไม่ได้นะคะเพราะในอำเภอเมืองมีแต่คนจีนเยอะนะคะ
อ๋อ อ้าว เหรอครับอืมแต่ดูหน้าตาคุณไม่ใช่คนใต้นะฮะดูเป็นหมวยเยาวราช
ค่ะ ก็คือ <laughs>
<laughs> ยังไงเลย
ฟังได้แต่พูดไม่ได้อะค่ะ
เอาแต่ว่าที่บ้านทำการค้าสิครับ
ใช่ค่ะทำการค้า
ค้าอะไรครับที่ตลาดยะลาครับ
ก็เสื้อผ้านะคะ
ขายเสื้อผ้า
อ๋อ
เสื้อผ้า
สำเร็จรูป
อ๋อคุณพ่อคุณแม่
สำเร็จรูป
ร้าน
ญาติพี่น้องก็ยังอยู่ที่นั่นสิครับตอนนี้
ค่ะก็มีพี่สาวอีก
ครับ
อ๋อ
สองคนเป็นคุณหมอคนหนึ่งแล้วก็ทำธุรกิจกับอีกที่นั่นอีกคนหนึ่ง
อยู่ที่ยะลาเนี่ยฮะ
ยะลาค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าคุณนุชขึ้นมาในกรุงเทพ
ใช่ค่ะ
มาเรียนม สี่ ที่
ที่สามเสนวิทยาลัย
สามเสนวิทยาลัย
อืม
แล้วมาเจอ
มาเจอหนุ่มอีสานเลย
ที่สาม
อีสานเหมือนกัน <laughs> อีสานกับปากใต้มาจ้าเอ๋กันที่ม สี่
ที่
ครับ
ที่สามเสน
สามเสนใช่ค่ะ
อ๋อแล้วมาเป็นแฟนกันตอนสมัยไหนฮะ
ประมาณม หก ครับ
อืม
ตอนม หกกำลังจะเอ็นทรานซ์แล้ว
อ๋อ
ก็มีความรู้สึกสนิทกันมาแต่ไหนแต่ไรไงฮะ
อ๋อเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนสิครับใช่ไหม
เป็นเพื่อนสนิท
อืม
ฮะ
ครับแล้วตอนหลังๆก็เริ่มมีความเอ๊ะเรากำลังจะไป ไปอเมริกาแล้วเนี่ยเราจะไม่เจอเขาแล้วก็ชักอะไรอาวรณ์
อ๋อ
ก็ด้วยความอะไรอาวรณ์นั้นต่อมาภายหลังก็กลายเป็นความรู้สึกผูกพัน
อ๋อ
จนกระทั่งพอจบมหาวิทยาลัยจบอะไรต่างๆแล้วก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่เรื่อยๆ
อืม
แล้วในที่สุดก็
อ๋อ
ก็มาแต่งงานกัน
อ๋อก็เริ่มจากชั้นเรียน
ใช่ครับ
ใช่
คุณนุชก็บอกเอ่อคุณเอคุณเอ เอ่อภาษาอังกฤษนี่ประโยคที่ว่ายังไงอ่ะ
อ่าผมลอกเลขเขา
คุณเอบอกขอลอกเลขคุณนุชหน่อยนะสลับ
ฮะ
เอาคบกันมายาวนะตอนอาจารย์เอไปฮาร์วาร์ดนี่ก็เห็นบอกก็ตามไปด้วย
ลอกลอกเลขเขา คบกันมายาวนาน เขาก็เขาก็ไปครับเขาก็ไปเรียนที่นู่นเหมือนกัน
อืม ครับ
ครับแล้วเขาก็
แล้วมาแต่งงานกันปีไหนครับ
กลับมาถึงปีสามเจ็ดพอแต่งงานเสร็จ
อ๋อ
สักเดือนเดียวเท่านั้นท่านบรรหารก็ก็มาชวนพอดี
อ๋อก็ไปเข้า
โดยบังเอิญ
วงการการเมือง
ใช่ครับ
เออมามีลูกโอ้หลายปีเก้าปีเห็นบอกใช่ไหมฮะ
เก้าปีเก้าปีครับ
โอ้ทีแรกต้องขยันขยอเลยครับคุณนุชครับจะไม่ยอมมีลูก
เก้าปี ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมฮะไม่ชอบ คนคู่ทั่วไปเขาแต่งงานเนี่ยคุณนุชนะเขาอยากมีลูกแต่อาจารย์เอบอกไม่เอาไม่เอาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน มันเป็นเพราะอะไรครับ
ผม ผมมีความปรารถนาอยากจะมีชีวิตคู่มานานแล้ว แล้วรู้สึกว่าไม่พอยังไม่พออยากจะใช้เวลาแบบชีวิตคู่เนี่ยเยอะๆนะครับ
อ๋อ โอ้แล้วเก้าปียังไม่เยอะอีกเลยครับ
ยังก็ยังไม่ค่อยพอ
ยี่สิบปีแล้วนะ
ก็ยังไม่พอก็ยังสนุกกับการมีชีวิตคู่มาก
เออไม่อยากมีภาระมาเนอะไม่อยากมีโซ่ทองลากไปด้วยไปไหนไม่ไหน
ๆส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งอาจจะรู้สึกว่ามองเห็นลูกเป็นเรื่องของการมาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของเรา แต่ว่า
นี่นี่แล้วดูเจ้าลูกตัวนี้มันมองกล้องตลอด อินมากเลยเนี่ย มันอินมากเลยเนี่ย
ไม่ใจเย็นๆลูก
อ๋อไม่อยากให้ลูกมันแทรกกลาง
ไม่ยังไม่อยากให้มีอะไรมาแทรกกลาง
ยังไงลูกตัวนี้ตัวนี้พอแทรกได้ปะ
อัน
อันนี้แทรก
อันนี้อันนี้ไม่ได้แค่ค่ะคล้อง
มันวิ่ง
กรองไปเลย
คล้องกันด้วยกันค่ะยิ่งคล้อง
<laughs> มันวิ่งรอบเลย ครับ
อ๋อก็ไม่อยากให้มา
ตอนนั้นก็ยังไม่อยากมี
เป็นภาระผูกพันก่อน